ตัวของป้าไปเอาไปเล่นหน่อยฮะ เนี่ย ให้เราไปเล่นเนี่ย
นี่เล่นสองเวใช่ป่ะ
เสียง
เล่นสองเว
56ไม่ได้ใช้
อ่าเล่นสองเว
เอาไว้เสริมได้ฮะเสริมฮอนเนี่ยใส่ฮอนใส่อะไรได้ เราไม่ได้กรองเสียงไม่ได้อะไรอ่ะ
จูนไม่ได้นะ จูนไม่ได้ได้ อันนี้มันจูนไม่ได้ใช่ป่ะจูนไม่ได้
จูนได้หมดเลย
นะ
จูนได้เลยทั้งสองตัว นะฮะอันนี้
อะไรอ่ะ อะไรวะ ฮะ คืออะไร จูนได้จูน
เอาไมค์มาเผื่อลูกค้าด้วย อีกท่านหนึ่งมาเจอกันที่วัด
ปรับการได้
โอเคไหมพี่ โอเคไหม อันนี้วงดนตรีอีกวงหนึ่งนะฮะมาช่วยกันดู อันนี้ของพระเอ็มเบสนุ่มกลางแหลมคมชัดนะ เบสนุ่มนะกลางแหลมคมชัดนะ
เป็นโน่แม่ใช้เลย
ใช้แค่ตัวแปดไม่เคยใช้6
คืออะไร อ๋อตัวตัดเหรอ
อันนั้นมิวเสียงวะ มิวเสียงเราอยากฟังอันไหนอ่ะ อันนี้ปรมาจารย์
มั่วมั่วมั่ว
<laughs> สองทีมงานมารวมกันอยู่ในนี้เลยหรือทีมงานเดียวกันนะ
คนละทีม
คนละทีมใช่ไหม
เนี่ยเราฟังได้
เดี๋ยวถ้าละเอียดพระเอ็มให้พี่เขาทำให้อีกทีหนึ่ง
แล้วก็ปรับ
เออ ไหนเอาป่าแว่เลยจำได้ไหม
จำไม่ได้แล้วมันนานแล้ว
เอายังไม่กดที่บอก
ตัวบน
เอาเฮ้ย
EQ
แล้วมันจะมี
exit ออก
EQ ใช่ป่ะต้อง EQ นี้ก่อนใช่ป่ะ
exit ออกครับผม
มันต้องอันนี้
อันนั้นคอร์ส เดี๋ยวนะ
มันต้องขึ้นหน้านี้
ใช่ใช่
อ๋อต้องเลือก select ก่อนใช่ป่ะ
ใช่
มันต้อง select ตัวนี้ก่อน
ผมตั้งไว้แล้ว
ใช่
อันนี้เป็นกลางแล้ว
อ๋อมันต้อง select ก่อนใช่ป่ะ
ใช่ ก็จะเอาคอร์สก็กดคอร์สไป
ใช่
ปุ๊บเราก็เลื่อนความถี่
เนี่ย
ทีละแก๊กอะเสียงมันก็จะเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยน
เริ่มแบบแหลมเป็นกลางแหลมขึ้นแล้วแล้วแต่เราจะเอากลางแหลมประมาณไหน แต่ผมชอบอ้วนๆนิดนึงติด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 เบสปลายเบสนิดนึง
อ่า
แล้วแต่คนชอบ
เนี่ยมันต้องจูนอย่างเงี้ยแหละ
ถ้าได้แล้วก็โอเคพอก็กด select ออก
ใช้แต่ตัวแปดแต่ไม่จูนอย่างนี้นะ
อ่า
ไอ้ตัวนี้ไม่งงกูใช้คอมพิวเตอร์จูนอย่างเดียวเลย
ถ้าคอมพิวเตอร์จะเจ๋งเลยพระเอ็ม
ละเอียดเลย
คอมพิวเตอร์จะละเอียดกว่านี้ละเอียดกว่า manual หลายเท่า
ละเอียดเลย ได้ทุกย่านเลยอะได้ทุกย่านเลย ใช้ตัวแปดที่
เดี๋ยวตอนนี้ผมขอลองไมค์เลยแล้วกันพระเอ็มขอยืมพื้นที่ลองไมค์นะ
อ่า